สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tak Review canal กันมานะครับเนาะ วันนี้ก็จะปามาเนี่ยอ่าลาบกระเทยครับ หรือว่าลาบขาวนะครับ ผมก็มีเอาขาหมูครับ เอาแต่เลาะเอาแต่จิ้นมันมาลาบครับผม ลาบละเอียดแล้วลาบปานใดก็ลาบนะครับ เอาหมอกปอยำได้ก็พอละเนาะนะ จากนั้นครับเราก็จะมาซอยผักซอยหยังเตรียมไว้เลยครับ จะมีหอมป้อมหอมเตียมเนาะ ผักไผ่มานะครับ บ่มีหยังมากครับ เป็นผักเคียงให้มันเพิ่มความหอมสมุนไพรสักหน่อยเนาะ ครับ จากนั้นครับจะมาหาหั่นหอมแดงครับผม หั่นหอมแดงเตรียมไว้ครับ เราจะไปคั่วกับ อ่า พริกลาบนะครับเนาะ เตรียมไว้ก่อนนะครับ พอเครื่องในเราสุกแล้วครับ เราก็จะมาตักเลย ตักไว้ให้ละไว้ให้มันเย็นเนี่ยสักหน่อยนะมันร้อน ซอยยากเนาะ พอมันเย็นแล้วเราก็จะมาซอยเป็นแว่นๆครับ ซอยให้พอดีคำนะครับเนาะ ไผมักติดใหญ่ก็ซอยใหญ่ๆก็ได้ <laughs> บ่ว่ากันนะครับนะ ซอยตามใจชอบครับ มัก มักซอยแบบไหนก็ซอยไปจั่งนั้นนะ ไปครับ เราจะไปผัดน้ำพริกลาบครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะครับเนาะ จากนั้นครับเราจะใส่หอมแดงที่เราซอยไว้ครับ ใส่ลงไปคั่วหอมเลยครับ ตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางเลย จะบ่ใช้ไฟแรงนะ ไฟแรงแกมจะไหม้นะครับเนาะ ใช้ไฟกลางคั่วให้มันเหลือง ค่อยๆเหลืองไปนะครับเนาะ พอมันเหลืองได้ที่แล้วนะครับ เราจะตักน้ำพริกลาบเหนือครับ ใส่สักสองจ้อนหนึ่งครับ อันนี้ อ่า ใครมักเผ็ดก็ใส่หนักก็ได้เน้อ อันนี้ผมพอดีพอดีเนาะ บ่ค่อยเผ็ดเท่าใด พริกมันเผ็ดอยู่แล้วนะครับเนาะ สองจ้อนก็พอละ คั่วให้หอมนะครับผม จากนั้นครับก็ตักขึ้นมาใส่จิ้นนะครับ รอคลุกเคล้าเนาะ โอ้ย มันตึงหอมเตะหูดังวะนะครับ มาครับ เรามายำลาบกันเลยดีกว่า อ่า ซอยเครื่องในครับ เตรียมที่เราเตรียมไว้น่ะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าแล้วซีดน้ำปลาสองสามรอบเนาะ คลุกเคล้าไปเลยนะ เออ ยำไปเลย ยำให้มันเข้าจิ้นเข้าหยังไปเลยครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากครับ มีน้ำปลาเหีย ชูรสเหีย ชูรสก็ใส่นักหน่อยมันจะได้ลำๆเนาะครับเนาะ ปิดท้ายด้วย อ่า หอมป้อมหอมเจียวที่เราเตรียมไว้นะครับ ขยำลงไปเลยครับ คลุกไปนะครับ ลำบ่ลำก็จิ้มก้อยให้กำหนึ่งเนาะ เหี่ย เหี่ยแตกเหี่ยแตนฮ้อนครับผม อ่า ผมจะคั่วเนาะ ผม ผมจะบ่แนะนำให้กินดิบเนาะ เดี๋ยวนี้โรคภัยอะหยังมันหนักเนาะครับเนาะ เอาคั่วดีกว่า เราเป็นนักเลงลาบคั่วนะครับนะ คั่วสุกมันก็หอมมันก็ลำเหมือนกันนะครับ มาอีล่ะครับ เป็นได เหมาะก่อ น่ะ อันนี้ก็จวดได้เลยครับ
มาครับ พี่น้องวันนี้ลาบ ลาบกระเทย หรือว่าลาบขาวตังเหนือครับ ตังเหนือเขาฮ้องว่าลาบกระเทยเนาะมันบ่มีเลือดนะครับเอามากอยกันครับตากล้องครับ นี่ไม่ได้ อันนี้บ่ใส่เลือดเนาะอันนี้เป็นลาบกระเทย <laughs> หรือว่าลาบขาวนะครับ มาครับ คุยกันก่อน นี่พี่น้อง อืม บะเขือ แก้มผักนักๆครับ จะล้ำ เหมาะขนาดครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับ